ถ้าคุณกินโปรตีนมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่คุณทำคือให้ระบบย่อยของคุณเนี่ยทำงานหนัก ส่วนแรกที่ร่างกายเก็บพลังงานคือเก็บพลังงานที่ใช้ได้ง่ายหาได้ง่ายเอามาใช้ได้เร็วคือตัวไกลโคเจนนะครับไกลโคเจนเนี่ย ร่างกายเราเก็บไว้ประมาณสัก 1,600 ถึง 2,000 แคลอรี่เก็บเอาไว้ที่ไหน 75% เก็บไว้ที่กล้ามเนื้อ 25% เก็บไว้ที่ตับนะครับถ้าเกิดมีความต้องการอะไรก็ตับก็จะส่งไปให้ พลังงานพวกนี้เป็นไกลโคเจนแต่ไกลโคเจนสกัดมาจากอะไรส่วนใหญ่ก็สกัดมาจากคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลต่างๆเราต้องมีน้ำตาลเยอะไหมในร่างกายของเราที่เลือดไหลเวียนเนี่ยนะครับจะมีน้ำตาลอยู่ในระบบไหลเวียนของเลือดแค่1ช้อนชาเท่านั้นเอง ถ้าในเลือดของเรามีน้ำตาลไหลเวียนอยู่สัก ใกล้ๆ2ช้อนชาเนี่ยคงจะเป็นเบาหวานไปแล้ว
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ ชวนคิดเรื่องชีวิตและการเงิน Live Long and Prosper
สวัสดีครับ Live Long and Prosper อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยคุยให้ฟังว่ามีงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด ที่พูดถึงว่า ถ้าอยากจะให้อายุยืนแล้วแข็งแรงเนี่ยจะต้อง มีสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำอยู่5เรื่องใช่ไหมครับอันที่1คือไม่สูบบุหรี่ อันที่2คือกินอาหารที่เป็นประโยชน์ อันที่3คือออกกำลังกายเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับอันที่4เนี่ยก็คือการที่กินพวกเหล้าเบียร์เนี่ยไม่ให้เกินขนาดไปผู้ชาย2แก้วต่อวันผู้หญิง1แก้วต่อวัน แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการคุมน้ำหนักตัวเองนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ ที่เคยเล่าให้ฟังคือว่าถ้าทำ5ข้อนี้แล้วเนี่ยจะทำให้อายุยืนขึ้นไปอีกได้ประมาณ 14-17 ปี แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าใน5ข้อนั้นเนี่ยข้อที่ทำยากที่สุดคือข้อที่เกี่ยวข้องกับการคุมน้ำหนัก นะครับวันนี้เราอยากจะมาคุยเรื่องวิธีประเมินตัวเองในการคุมน้ำหนักนะครับสิ่งแรกก็คืออยากจะให้ไปดู ที่ผมทำชาร์ตขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า BMR Calculator หรือเครื่องวัด Basal Metabolic Rate เป็นการวัดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้พลังงานได้เท่าไหร่นะครับโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายคล้ายๆกับนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆเนี่ย เว็บไซต์มีอยู่ที่ผมทาเป็นสีเหลืองๆเอาไว้นะครับท่านเข้าไปแล้วคำนวณได้ในผลอันนี้ที่ผมให้ดูนี่คือผลของตัวผมเองอายุ67ปีนะครับสูง167น้ำหนัก70กิโล BMR เท่ากับ 2,114 แคลอรี่ต่อวัน ถ้าผมออกกำลังกายเยอะหน่อยอย่างที่ผมพยายามออกกำลังกายคืออย่างเช่นดูบรรทัดข้างล่างนะครับสมมติว่าออกกำลังกาย intense exercise 6-7 times per week คือออกกำลังกายทุกวันเลยผมก็จะเผาผลาญวันละประมาณ 2,439 แคลอรี่นะครับพูดไปอย่างนั้นเลยภาพด้านขวาเนี่ยคือข้อมูลจริงของผมที่ผมไปออกกำลังกายแล้วเก็บข้อมูลไว้ปีที่แล้วเฉลี่ยเนี่ยปีที่แล้วผมออกกำลังกายแล้วก็ใช้พลังงานไปวันละ 2,643 แคลอรี่นะครับ ท่านสามารถที่จะเก็บข้อมูลหรือประเมินข้อมูลตัวนี้ของตัวเองได้แต่ผมคิดว่าตัวเลขจะกลับมากลมๆเนี่ยถ้าสมมติไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็จะใช้พลังงานประมาณสัก 2,000 ถ้าออกกำลังกายเป็นประจำก็สัก 2,500 โอเคนี่คือจุดตั้งต้นนะครับว่าร่างกายเราเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ ทีนี้วันหน้าต่อไปเนี่ยผมก็ให้ดูว่าจริงๆแล้วไอ้พลังงานที่ว่าเนี่ย วิธีที่ร่างกายเราเอาไปใช้แล้วเอาไปเก็บเนี่ยทำยังไงหน้านี้ก็เคยนำเสนอแล้วนะครับ ส่วนแรกที่ร่างกายเก็บพลังงานคือเก็บพลังงานที่ใช้ได้ง่ายหาได้ง่ายเอามาใช้ได้เร็วคือตัวไกลโคเจนนะครับไกลโคเจนเนี่ย ร่างกายเราเก็บไว้ประมาณสัก 1,600 ถึง 2,000 แคลอรี่เก็บเอาไว้ที่ไหน 75% เก็บไว้ที่กล้ามเนื้อ 25% เก็บไว้ที่ตับนะครับถ้าเกิดมีความต้องการอะไรก็ตับก็จะส่งไปให้ พลังงานพวกนี้เป็นไกลโคเจนแต่ไกลโคเจนสกัดมาจากอะไรส่วนใหญ่ก็สกัดมาจากคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลต่างๆเราต้องมีน้ำตาลเยอะไหมในร่างกายของเราที่เลือดไหลเวียนเนี่ยนะครับจะมีน้ำตาลอยู่ในระบบไหลเวียนของเลือดแค่1ช้อนชาเท่านั้นเอง ถ้าในเลือดของเรามีน้ำตาลไหลเวียนอยู่สัก ใกล้ๆ2ช้อนชาเนี่ยคงจะเป็นเบาหวานไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากเพราะว่า ตามสถิติของประเทศไทยเนี่ยเรากินน้ำตาลวันละ26ช้อนชานะครับแล้วก็จริงๆแล้วควรจะกินแค่ประมาณแค่6ช้อนชาก็พอ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ ไกลโคเจนหรือว่าการเก็บพลังงานที่ใช้ได้เร็วนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีส่วนเกินเราไปเก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้เป็นไขมันเดี๋ยวจะขยายความให้ดูในรายละเอียดนะครับแต่ก่อนหน้าเนี่ยจะกลับมาให้ดูว่าในส่วนของอาหารที่เรากินเนี่ย อาหารสมัยปัจจุบันเป็นอาหารที่มีแคลอรี่เข้มข้นมากเขาเรียกว่า calorie dense นะครับผมน่าดูไปให้ดูอันนี้ก็เคยให้ดูแต่ขอนำมาให้ดูอีกทีหนึ่ง Honey Toast 1,200 แคลอรี่ ถ้าอย่างผมเนี่ยใช้พลังงานวันละ 2,500 เนี่ยกิน Honey Toast ไปอันเดียวเนี่ย กินได้อีกมื้อเดียวนะครับถ้าภาพด้านขวาอย่างเช่นถ้าอยากจะกินข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวอีก650แคลอรี่แล้วถ้าไปกินข้าวเหนียวมะม่วงอีก730แคลอรี่นี่หมดแล้ว วันนั้นถ้าดูอย่างนั้นเนี่ยจะเกิน 2,500 แล้วด้วยซ้ำนะครับถ้าไปกินกล้วยแขกหรือไปกินแมคโดนัลล์อะไรเนี่ย วันหนึ่งดูเหมือนกับว่ากินได้แค่2มื้อเท่านั้นนะครับถ้ากินมื้อใหญ่พูดสรุปเร็วๆคราวนี้ มาให้ดูในรายละเอียดแล้วกันเรามาเจาะลึกจริงๆเลย หน้าต่อไปเนี่ยผมต้องขออนุญาตไปเรากลับไปทบทวนเรื่องเคมีนะครับนี่คือตัวโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตของกลูโคสของซูโครสของไกลโคเจน นะครับจะสังเกตว่ามันจะเหมือนกันหมดเลยมันจะมีตัว C ตัวคาร์บอนจะมีตัวไฮโดรเจนแล้วก็มีตัวออกซิเจนนะครับมันจะอยู่อย่างนี้แหละมันจะมีสลับกันไปสลับกันมาฉะนั้นจริงๆมันมี3ตัวนี้เท่านั้นฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ากลูโคสเปลี่ยนมาเป็นไกลโคเจนได้ง่ายคาร์โบไฮเดรตก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นกลูโคสได้ง่ายอะไรต่างๆจะสังเกตว่ามันจะไปอย่างนั้นได้ย้ำอีกทีนะครับเมื่อกี้นี้ ร่างกายเราเนี่ยจะเก็บไกลโคเจนได้นะครับประมาณ500กรัมหรือครึ่งกิโล ซึ่งครึ่งกิโลอันเนี้ยจะเท่ากับ 2,000 ถึง 2,000 แคลอรี่สำหรับคนน้ำหนักตัวใหญ่หน่อยเช่น80กิโลเพียงพอที่จะวิ่งได้ 30 ถึง 50 กิโล วิ่ง1มาราธอนสบายๆเฉพาะส่วนที่ร่างกายเราเก็บที่เป็นไกลโคเจน นะครับ นี่ปัญหาคือเราไม่ได้เก็บแค่ตรงนั้นร่างกายเราเนี่ยประสิทธิภาพสูงมากมากมากเลย ในการเก็บพลังงานในรูปแบบของ ไขมัน นะครับแล้วร่างกายเราเนี่ยเก็บไขมันเยอะมากถ้าดู ในภาพต่อไปผมจะให้ดูในตารางด้านซ้ายพวกเราที่คิดว่าเราดูตัวผอมเราหุ่นดีนะครับ เชื่อไหมผู้ชายเนี่ยมีไขมันตั้ง 11-14% ผู้หญิงเนี่ย 16-23% นี่คือหุ่นดีแล้วนะ ถ้าเป็นปานกลางเนี่ย 15-20 สำหรับผู้ชายและผู้หญิง 24-30% คราวนี้ ไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยมันเท่าไหร่ลองนึกดูผู้ชายน้ำหนัก70กิโล สมมุติว่าดูดีเลยก็คือมีไขมันสัก 14.3% นี่มีไขมันอยู่10กิโลนะครับ ไขมัน10กิโลเนี่ย1กิโลเนี่ยเท่ากับ 7,700 แคลอรี่เพราะฉะนั้นผู้ชายคนที่หุ่นดีคนนั้นน่ะ มีไขมันอยู่ในตัวเนี่ยเท่ากับ 77,000 แคลอรี่ ถ้าเผาผลาญวันละ 2,500 มีไขมันเพียงพอที่จะอยู่ไปได้31วัน ไม่ต้องกลัวอดอาหารเลยนะครับอดอาหารวัน2วันเนี่ยในหลักการถ้าสมมติว่าไม่ขาดวิตามินขาดน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า30วันสำหรับผู้หญิงน้ำหนัก50กิโลสมมติว่าไขมัน10กิโลก็คือเป็นมีไขมันอยู่ 20% ซึ่งยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าหุ่นดีนะ ก็จะมีไขมันอยู่เท่ากันคือ 7,700 แคลอรี่นะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยจะเผาผลาญน้อยกว่าเช่น 2,000 แคลอรี่ต่อวันเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยคนเดียวกันเนี่ยอยู่ได้ 38.5 วัน นะครับอยู่ได้ 38.5 วัน ไม่ต้องกลัวเลยว่าร่างกายเราจะมีไขมันน้อยเกินไปจะมีเยอะด้วยซ้ำไปเพราะสิ่งที่น่าเป็นห่วงดูภาพด้านขวาเห็นว่าเราไม่กลัวนะครับถ้าสมมติว่ามีไขมันที่เรียกว่า subcutaneous fat จะเป็นไขมันที่อยู่ภายใต้ผิวหนัง อันนั้นเนี่ยอย่างแย่สุดก็คือคุณดูเหมือนกับผิวส้มดูไม่สวยแต่ที่ผู้ชายเราจะกลัวมากที่สุดนะผู้หญิงก็มีปัญหาได้ก็คือเขาเรียกว่า visceral fat คือไขมันที่พอกอยู่ตรงกลางตัวแล้วเข้าไปพอกในอวัยวะสำคัญไม่ว่าจะเป็น ไตจะเป็นตับหรือไม่ก็จะเป็นระบบย่อยอาหารของเรานะครับฉะนั้นในรูปเนี่ยไอ้ visceral fat เนี่ยขอให้ดูให้ดีให้มากจะสังเกตนะครับว่าตัวเคมีของไขมัน fat เนี่ยมันก็มีคาร์บอนมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนนี่แหละ ฉะนั้นมันก็คืออย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าสมมติเราเก็บเป็นไกลโคเจนแล้วเก็บได้แค่ครึ่งกิโลแล้วเรากินเกินนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นไขมันได้เป็น10 กิโลเลย หน้าต่อไปเนี่ย คราวนี้มาดูโปรตีนกันบ้างนะครับ มาดูโปรตีนว่าโปรตีนเนี่ยผมก็ขออนุญาตต้องกลับไปดูตัวเคมีของโปรตีนหนึ่งเหมือนกันตัวโมเลกุลเหมือนกันจะสังเกตว่าโมเลกุลของโปรตีนเนี่ยก็จะมี ไฮโดรเจนมีคาร์บอนมีออกซิเจนแต่จะมีแถมตรง amino group นะครับ amino group นี่จริงๆก็คือแอมโมเนียนั่นแหละเพราะมันมีตัวไนโตรเจน to N ด้วยนะครับ โปรตีนที่เรากินเข้าไปเนี่ยโปรตีนของสัตว์ที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายกินแล้วร่างกายจะต้อง break down จะต้องแตกมันออกมาเป็นเศษเป็นชิ้นๆนะครับเป็นชิ้นๆเป็น amino acid แล้วร่างกายถึงจะเอา amino acid เข้ามาสร้างเป็นโปรตีนใหม่ข้างในอีกทีหนึ่ง ถามว่าเปรียบเทียบยังไง amino acid เนี่ยเหมือนกับ ตัวหนังสือ โปรตีนเหมือนคำ คำต่างๆคำยาวก็ได้คำสั้นก็ได้ เรากินเนี่ยเป็นคำ ร่างกายเนี่ยต้องเบรกออกมาเป็นตัวอักษรแล้วร่างกายจะเอาอักษรเนี่ยมาผูกกันใหม่นะครับหลักการเป็นอย่างนั้น คราวนี้ ร่างกายคนเราเนี่ยก็มันก็จะต้องใช้ amino acid อยู่20ชนิดก็คือเหมือนกับมีตัวหนังสืออยู่20ตัว นะครับใน20ตัวเนี่ยร่างกายเรา ผลิตได้เอง11ตัวแต่ต้องกินจากภายนอกเนี่ย9ตัวฉะนั้น9เขาเรียกว่า essential amino acid 20 amino acid เนี่ยผลิตโปรตีนได้ประมาณ 20,000 ชนิดพูดง่ายๆคือคุณเอาอักษรมาเรียงเป็นคำพูดได้ประมาณ 20,000 คำพูดที่ต้องใช้ในร่างกายภาพเป็นอย่างนั้นโอเคสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือโปรตีนเนี่ยเก็บได้เปล่า ไม่ค่อยมีใครถามนะครับเราจะกินเยอะกลัวขาดโปรตีน โปรตีนเก็บไม่ได้ ร่างกายเราเก็บโปรตีนไม่ได้คราวนี้พอเก็บโปรตีนไม่ได้ทำยังไง ร่างกายก็ต้องเบรกมันออกมาเบรกไอ้ไฮโดรเจนไอ้คาร์บอนไอ้ออกซิเจนเนี่ยออกมาเราเบรกเป็นอะไรเบรกเป็นไขมัน นะครับส่วนที่ร่างกายเก็บไม่ได้แล้วมันเป็นพิษก็คือส่วนแอมโมเนียกรุ๊ปมันจะเปลี่ยนเป็น NH2 แล้วมันจะ convert เป็น H3 แล้วร่างกายจะรีบปัสสาวะออกไปเลยฉะนั้นถ้าคุณกินโปรตีนมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่คุณทำคือให้ระบบย่อยของคุณเนี่ยทำงานหนัก ถ้าใครที่เคยเป็นโรคไตจะรู้ว่าคุณหมอจะบอกคุณเลยว่าอย่าไปกินโปรตีนเยอะเพราะกินโปรตีนเยอะเนี่ยมันทำให้ไตทำงานหนัก นะครับเพราะฉะนั้นการกินโปรตีนก็ต้องกินให้พอดีเหมือนกันแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยแน่นอนอันนี้มันประเมินยากนิดนึงเพราะว่าคนยิ่งอายุมากขึ้นมักจะเขาเรียกว่าแอบสอบโปรตีนได้น้อยลงนะครับตัวเลขเร็วๆก็คือว่า ทุกๆ1กิโลของน้ำหนักเราเนี่ยควรจะกินโปรตีนสักประมาณ 0.8 กรัมนะครับเอา 0.8 คูณ 70 ก็จะได้ประมาณ500กว่ากรัมก็คือครึ่งกิโลต่อวันสำหรับคนที่อายุไม่มากแต่ถ้าอายุมากแล้วอาจจะต้องกลายเป็น 1.2 1.3 กรัมหรือเปล่าต่อกิโลเป็นต้นนะครับแต่ย้ำนะครับว่าร่างกายเราเนี่ยเก็บโปรตีนไม่ได้ และถ้ากินเยอะเกินไปมันก็ถูกแปลงเป็นไขมันแล้วก็อย่างที่บอกก็คือทำให้ระบบ ย่อยของเราโดยเฉพาะไตเนี่ยต้องทำงานหนักด้วยนะครับก็เล่าให้ฟังให้เห็นภาพเลยว่าการดูแลสุขภาพตัวเองในส่วนของการกินเนี่ยต้องคิดในเชิงของว่าร่างกายเนี่ยเราเนี่ยต้องการอะไร ประเด็นสุดท้ายอยากจะตอบโจทย์ตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับว่า เนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยร่างกายถูกค่อยๆสร้างขึ้นมาคือมนุษย์เราเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เรียกว่า Homo erectus นะครับคือสัตว์ที่เหมือนกันแล้วเดินเท้าสองเท้าเหมือนกันเป็นคือภาษาลาตินแปลว่าอย่างนั้นนะครับเดินสองเท้าเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ยเริ่มมีกลุ่มมนุษย์อย่างเราเนี่ยสักประมาณ2ล้านกว่าปีที่แล้วแล้วก็มาเป็น Homo sapiens คือมนุษย์เฉพาะกลุ่มอย่างพวกเราเนี่ยประมาณแค่ 3-4 แสนปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับเราอยู่ในร่างกายเราถูกออกแบบมาให้อยู่ในภาวะที่ ของกินหายาก ของหวานหายากไขมันหายากนะครับ ฉะนั้นเรามีผมคิดว่าสัญชาตญาณที่จะอยากกินเยอะๆอยากจะเก็บพลังงานไว้เยอะๆระบบร่างกายถึงสามารถที่จะมีวิธีเก็บไขมันได้เยอะมากนะครับแล้วใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากเลย แต่พอเราเปลี่ยนโลกเนี่ยให้มาเป็นอย่างที่เราเป็นปัจจุบัน คือโลกที่เราตื่นเช้ามาเราสามารถจะเปิดตู้เย็นหยิบของมาใส่ไมโครเวฟได้แล้วกินได้ทันทีหรือเรียก Grab มาก็ได้เนี่ยแล้วเรากินได้ถึง 5 ทุ่มตีหนึ่งเลยเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยเราจะกินมากเกินไปนะครับฉะนั้นก็ขออนุญาตให้ผมคิดว่าเราต้องรับรู้ด้วยว่าร่างกายเราถูกออกแบบมาอย่างหนึ่ง แต่เราสร้างโลกของเราอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่เราทราบว่าที่ผ่านมาเราจะเริ่มเห็นแล้วครับว่าทั่วโลกเนี่ย ปัญหาหลักๆจริงๆเนี่ยคือคนน้ำหนักเกินที่เมืองนอกที่ประเทศฝรั่งเนี่ยคนน้ำหนักเกินไปแล้ว70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วใน 70% เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นโรคอ้วนในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็นใกล้เคียงกับว่า 30-40% เนี่ยเริ่มน้ำหนักเกินแล้วประมาณ 20% เป็นโรคอ้วนฉันก็ขอให้ระมัดระวังกินทุกอย่างให้พอดีนะครับแล้วอย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกายครั้งหน้ามาคุยเรื่องออกกำลังกายกันครับขอบคุณครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย KKP Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย